ไปไป
อืม มันเลิก หน้ากากแล้ว
ใส่หน้ากากมาก่อนอ๋อ
หืม เอา
เฮ้ย เราเนี่ยไม่ออกเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้แตก
มันน่าจะออกจริง
ออกเกม
เล่นออกแบบไม่มีจริง
อืม
ลุ้นกุญแจลุ้นกุญแจ ลุ้นกุญแจเสื้อใหญ่เสื้อใหญ่ โอ้ปืนดีนี่หว่า
เฮ้ย
เทอร์โบเทอร์โบ
มันชัดขนาดนั้นเนี่ย
แค่ได้ยินเสียงก็รู้แล้วปืนดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วขึ้น มาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอาเรื่องว่ะเฮ้ย ข้างล่างเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เสียงเก็บเสียงใครอะ
ผมเอง
อ่ะ
เฮ้ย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 
กระโดดไฟเผาอะ
มันใช่ไหมมันใช่ไหม
มัน
มันอยู่ฝั่งไหน
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยเดี๋ยว มีตัว
ลงล่างไหม
ได้นะ
เดี๋ยวเซฟกลางค่อยมาไข
ขอเล่นอยู่ฝั่ง ตาย สวยสวย ฝั่งนู้นระวังคอร์สนะ คุณเล็กคุมทางเดินอยู่ใช่ปะ
แดก
ไม่ผมรู้อยู่ผมไม่มีปืนใช้แป๊บนึง
กาม
ซ้ายมีตัวเปล่า
มี
เช็คเช็คเช็ค
ไม่ใช่ปืนท็อป
ระเบิดระเบิดระเบิดเช็ค
ตาย
ผ่อนเลยพี่
โอ้ย ไอ้เหี้ยปืนถูกวับ
ระเบิดเช็คเคลียร์ฝั่งนี้ก่อน
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเกิด
ระเบิดมาระเบิด
ไอ้ แตกเลย ระเบิดไฟปลามา
มันชิดไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันเข้ารูนี้ไปมันเข้ารูนี้มันเข้ารูนี้คุณเน้นหนัก
พี่ผมไปนะผมไปนะ
ระวังระวัง
มันกำลังผ่าอยู่
ไม่รู้ตายเปล่านะ ในรูในรูในรู โอ้โอ้โอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ขอไปฮิวก่อนขอไปฮิวเลือดก่อนในรูนั่นแหละในรูนั่นแหละ
น้ำ
เออในห้องน้ำเนี่ยโอเคโอเค
ตาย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 
ครบ
ตายตาย
รู้คนหนึ่งครบคนหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนพี่นิดเดียว มันยังมีเพื่อนอยู่ปะ
ปั๊ม
เหมือนจะมีนะ
หมดแล้วหมดแล้วฝั่งนี้หมดแล้ว
มันแค่น็อกมันแค่น็อก
ฮะหมดแล้ว
มันแค่น็อก
มันตายนะ
เหรอ มันตายไฟผมมั้ง
ใช่มัน ตาย M4 ครับ
เล่นคนเล่นยิง คนเล่น
ตาย M4 ตาย M4
M4 อ๋อ M4 โอเค
ตายคนตายคนผมขอแม็กผมขอแม็กอย่างเดียวขอแม็กอย่างเดียว
โอเคโอเค ผมขอกระสุน M4 มีไหม
เวนระเบิดแม่งมัน
เออมี
อะไรวะ
โอเค ไอตัวนั้นแหละเฮียผมยิงไม่ทัน
ปาระเบิดมาพอดีเลยกำลังผ่าอยู่เลยเมื่อกี้
ใช่ใช่มันขึ้นมาจากข้างล่าง
ผ่าหมด
มี
ในตัวมันมีผ่าปะ
ที่ผมมีอยู่อ่ะเข้ามาห้องนี้เลยห้องสมุดมี
เดี๋ยวซ่อมขาแป๊บนึง
อ๋อโอเคไม่มีใครตายเนาะพวกเราเนาะ
ขาขาด ขาขาดแป๊บนึง
โอเคสบายใจขอแค่ไม่ตายอ่ะ
เวน
มันมีอะไรให้เก็บมา
เฮ้ยปาระเบิด
ขอกระสุน M4 หน่อย กระเป๋ามันใหญ่ดีนะ
มีคนปาระเบิดมามีคนปาระเบิดมา
บันไดบันไดบันได เสียงบันได
แอตตันดักซ้ายไว้นะคุณเลสดักซ้ายไว้นะ
ปืนผมแม่งพับไอ้เหี้ยเมื่อกี้โคตรสวยเลย
ข้างบน ข้างบน
มันปามันแกะสลักมันแกะสลัก
ข้างบนข้างบน
มันกำเนิดมานะ เมื่อกี้เสียงเน็ต มีน้ำปะมีน้ำปะ
ฮะ
เออ
มันมามันมา
เดี๋ยว ขอน้ำก่อนขอน้ำก่อนขอน้ำก่อน
เอาไอ้เหี้ย โอ้
เฮ้ยโดนเองปะเนี่ย
เออ โอ้ กลางจริงเลย ฝากโค้งให้หน่อย โอ้
โอ้ได้ผ้าเติมเลือดแล้ว
มีผ้าพันแผลไหม
ได้น้ำได้น้ำ โอ้ยเหี้ย พาหมด เดี๋ยวไปเอาฝั่งนู้น โอ้ เจ้าพวกผมกับเพื่อนปืน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ข้างเลย
เอาบอท
ใครก็ได้ขอผ้าพันแผลหน่อย2 อัน
ครับ
นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างๆผมเลย อยู่ในบันไดลงมาแล้ว ลงมาแล้วเตรียมดักเตรียมดัก มองที่ผมเลย
ลบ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 
ระเบิดระเบิดมา
มันต้องปาเข้ามามุมขวาอาจารย์
ใช่ใช่ใช่มันต้องปาห่างๆเลย
ต้องปา
ขอผ้าพันแผลหน่อย
น่าผ้ายาอะไรอยู่ตรงนั้น
ขอผ้าพันแผลกับผ่า
ขาเป็นอะไร
ไปผ้าพันแผลอย่างเดียวเลย ขออันนึงโอเค
ไง
โอเคโอเคเดี๋ยวขอฮิวก่อนนะ
พี่มา
ศพแล้วอยู่ขวา
ถ่ายตรง
ดูขวาสองฝั่ง เนี่ยอยากจะปวดละ อย่างเจ็บเลย
ไอ้เหี้ย ไม่รั่วก็ ต้องผ่า
ตอนนี้ หาน้ำอีกโอ้โหไม่ต้องผ่าทั้งน้ำเลยกู
เอ้ยผมมีน้ำ
ผมมีนมอยู่อะ
ผมมี โซดาป่าวะเออโซดา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มา พร้อมแล้วไปรับลูกปืนอีกทีนึง
เมื่อกี้ขึ้นเดิน
มันจะลงนะ
เออ ว่า ลงฝั่ง
แต่ทางออกอยู่ทางเราอ่ะเอาไง
ทางออกอยู่ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ทางเราเลยทางที่มันจะออก
ทางเราใช่ทางเรา ตรงเลควินเลยอะตรงไปแล้วก็ เลี้ยวซ้าย
มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
วะ
ใช่อยู่ข้างล่างครับ จะปาระเบิด
ไม่ผม กด
เฮ้ย
สัก4-5 นาทีแล้วค่อยลง
โอ้ยปวดโอ้ยาแก้ปวดก็ได้แล้วโอ้โห ขอบคุณ อ๋อเดี๋ยวเอาไปเลย
มาตรฐานสากล
มันเป็นยังไงล่ะนี่ทำไม ของเพลินๆจังเลยเนี่ย
เดี๋ยว หายาแก้ปวดอยู่ครับผม
ฮะ
เบิร์ดมาจะโอ้โห กำมันเนี่ยดอกเนี้ย มีศพมั้งเนี่ยตรงเนี้ย
มีใครขยับตัวไหมมีใครนอนขยับตัวไหม ปั๊มยา
ไม่มี
ผมกินยาเมื่อกี้ เสียงไปถึงนู่นเลยเหรอ
หูฟังมันดี
ไม่มีอะไรเก็บเลย
M4 ขอมาเล่นบอกได้หรอ มา เน้นออกเกมนี้ขอออกจนไม่เป็นไรแต่ขอออกก่อน ตัวจะแตกโอ้โหเมื่อกี้มันเถื่อนจัดเลยว่ะ
เฮ้ยนี่ตัวบั๊ก
ไป6 นาทีเรา เอาไง
ลงไปแล้วมั้ง
เราต้องลงชั้นล่างใช่ไหม
อ่าฮะ
มีปืนอะไรหน้าแบกกลับมั้งวะ
M4 ไหม
เออมีเหรอ
MP5 ไหม นี่ MP5 ตรงผมเนี่ย
ได้เดี๋ยวไปเอา เฮ้ยเสียงวิ่ง ใคร
ข้างล่าง
เสียงรถใครบนหัวเรา
ข้างล่าง
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ ดักแน่นอนเลย
มึงได้แดกระเบิดกูเดี๋ยว
ไม่ใช่ข้างล่างอยู่ตรงอยู่ฝั่งพวกเรา
ตายปะ
ตาย
สวยคนหรือบอทเมื่อกี้ ไหน
เช็ค คน
ขอดมหน่อย
เฮ้ย
มีคนมีตัวมี ผมล้ม
ตรงไหน
พี่ออกไปพี่เลยออกไป
เก้าครับ
ตายตายตาย
มันเจ็บหนักเลยนะเมื่อกี้ซัดเข้าหน้าเลย
มันตายมันตาย
เออ
โอ้
ไอ้เหี้ยจะยิงนัดเดียว
ย ใจเย็น
โอ
ขอดมด้วยได้ไหม
้ย ไอ้เวร
มันจะลุ้นของอยู่
ไม่ที่บอกว่าจะยิงก็เลยออกมายิงไง
ผมขอปืนมันนะ MPX
ไอ้เหี้ยแตกแล้ว โอ้
เดี๋ยวเปิดออกไปให้เดี๋ยวให้
โห
โทษ
แตกเหรอ
แตกไปดิ
เฮียตาย
เดี๋ยวได้ออกแล้วพี่
อีกแล้ว
อ้าว เศร้า
ปืนอะไรมาเอา M4 เฮียปืนอะไรมาบ้าง
เอา M16 ทิ้งเลยทิ้งเลยไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เออไม่เอาไม่เอา
แล้วเกาะ อ๋อเกาะสาม
สามทิ้งเลย
มีอะไรที่เอาไปบ้าง
ไม่ต้องขนของที่จะออกเลยคุณ ขนของที่ขายได้เลย
เดี๋ยว ตอนแรกก็นึกว่านึกว่าบอท คุณวิ่งก็เลยไปเช็คบอทไปเช็คของ เช็ค dog tag ว่ามีคนว่าเป็นคนหรือบอท โทษโทษโทษเฮียโทษผมขอโทษเฮียผมขอโทษ
เฮ้ยไม่ได้เมื่อกี้ยิงมันไม่ตายนะเมื่อกี้
ผมยิงไปหมดครึ่งแม็กไม่ตายจริงๆอ่ะ
ลูกม่วงนี่คงไม่ได้ผลมากต้องเล่นลูกทองหรือเปล่าวะเนี่ย เหี้ย
ปืนสายเป็นม้าเลย
เต็มตัวเลย
เฮีย มันใช้ลูกอะไรเฮีย เฮ้ยมีเสียงวิ่ง ใต้ดินใต้ดินชัวร์เนี้ยใต้ดินชัวร์เลย พร้อมยังพร้อมยังฮัลโหล
อืม
มา อยู่ใต้ดินครับ
ตัวนี้มีอะไรแจ่มๆไหมซีโร่ มีกระเป๋าใหญ่ไหมตัวนี้
ทางเคลียร์ครับ
อ้าวไปกันแล้วเหรอ กำลังมาดมอยู่
อันนี้มีอะไร
ใครวิ่ง
บอทวิ่ง
อ่ะ50 วิ เล่น30 วิแล้ว
ชอบตัด
ออกเลยออกเลย โอ้ยเสียดายว่าออกไม่เต็มว่ะ
350,000
เออ